สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับผมโด่งนะครับ คราวนี้ผมมีหัวข้อนะครับ หัวข้อที่อยากจะมาแบ่งปันจากประสบการณ์ผม ยี่สิบ ปีในการทำงานในธุรกิจประกันชีวิตนะครับ ในหัวข้อแบบประกันที่ขายดีที่สุดของผมตลอด ยี่สิบ ปี แบบประกันแบบนั้นคืออะไร นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอบเลยก็ได้ครับนะฮะแบบประกันที่ขายดีที่สุดที่ผมทำมาตลอด ยี่สิบ ปีนะครับ ก็คือแบบประกันแบบ คือแบบประกัน สุขภาพครับ ประกันเพื่อสุขภาพ ประกันสุขภาพคืออะไรครับ ก็คือ ก็คือแบบประกันที่ เวลาเจ็บป่วยนะ เวลาเจ็บป่วยไปนอนโรงพยาบาลนะครับ นะฮะ ก็มีค่ารักษาพยาบาลที่เคลมได้จากแบบประกันแบบนั้นนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุด มีเงินทองมากมาย หรือคนที่คนในระดับรากหญ้าก็ตามนะฮะ นะฮะ แต่ที่ผมขายมาเนี่ยนะครับ ตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ แบบประกันสุขภาพคือแบบที่ขายดีที่สุด เพราะว่าอะไรครับ ก็เพราะว่าคนทุกคนห่วงนะครับว่าถ้าเกิด เจ็บป่วยขึ้นมานะครับ เจ็บป่วยนั้นอาจจะเกิดจากสองอย่าง คือเกิดจากอุบัติเหตุและเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่สบายเนี่ยนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยครับ เวลาไปอยู่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยบางทีค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะครับ ก็ไม่ต้องควักกระเป๋านะ มีบริษัทประกันมาจ่ายให้นะครับ อาจจะจ่ายเกือบทั้งหมด หรืออาจจะจ่ายให้หมดเลยก็ได้นะฮะ แล้วมันยังตามด้วยการค่าชดเชยรายวัน ไปนอนสามวันนะฮะ ค่าชดเชยวันละพันนะครับ ก็ได้ สามพัน เหมือนกับเป็นค่าตัวตัวค่าค่าตัวของตัวเองนะฮะ เวลาไปนอนแล้วไม่ได้ทำงานนะฮะ ทำวันละพันได้สามวันก็ได้ สามพัน อย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล แล้วก็จะตามด้วยโรคร้ายแรงต่างๆนะครับ โรคร้ายแรงต่างๆที่เรากลัวกันมากๆนะ ก็คือโรคหัวใจ มะเร็ง แล้วก็โรคก็เกี่ยวกับระบบสมองคือนะฮะ ทั้งสามอย่างเนี้ยมักจะป่วยเรื้อรังแล้วค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ บางทีออกมาแล้วก็ต้องเข้าไปใหม่อย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นจะแบบประกันแบบสุขภาพนะครับ ก็จะเป็นแบบที่ผมขายดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรวย คนชนชั้นกลาง หรือคนที่มีเบี้ยน้อยหอยน้อยกันนะครับ ก็สนใจที่จะทำประกันสุขภาพ ก็แน่นอนแล้วครับ ก็ทำตาม ฐานันดรศักดิ์ของแต่ละคนนะครับ ก็ มีมากก็ทำมาก รายรับมากก็ทำแบบระดับสูงหน่อยนะครับ มีรายได้น้อยก็ทำแบบ พอหอมปากหอมคออย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจะทำมากจะทำน้อยนะครับ ท่านก็ปรึกษาตัวแทนประกันชีวิตของท่านนะครับ ว่าเราควรจะทำแบบไหนนะครับ ครับ แล้วก็เนี่ยฮะเป็นแบบที่ขายดีที่สุดตลอด ยี่สิบ ปีนะครับ คือประกันสุขภาพ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้สั้นๆนะครับ ประมาณ สาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับ